สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้แม่ทำอะไรไม่ให้พ่อกินเนี่ยพ่อทานเนี่ย
อ๋อวันนี้ข้าวผัดนะครับผมข้าวผัดแล้วก็ตำแตงมีไข่เค็มด้วยนะครับผม
อืม
มีกระถินริมรั้วของเราด้วยเยอะนะต้นกระถินเยอะนะครับยอดอ่อนๆเลยนะครับ
ปลอดสารพิษใช่ไหม
อร่อยอร่อยนะครับผม
มีอะไรมีไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ตำแตง
ตำแตง
น้ำเยอะหน่อย
ตำแตงฝีมือคุณแม่นะครับ
แล้วก็ข้าวผัดก็ฝีมือคุณแม่นะคะนู่นอะไรมะม่วงอะไรเนี่ย
อืม อันนี้มะม่วงมะม่วงแผ่นนะครับผม
เนี่ยเขามาให้คุณยายข้างบ้านมาให้นะคะ
คุณยายข้างบ้านเขามาให้นะครับผม
อืม
หอมเหมือนน้ำอ้อยเลยนะครับ
อร่อยหวานมากเลยนะ
อืม หอมหอมหอม
ก็ใส่กะทิหน่อยนึงนะคะมะม่วงมันหวานเนาะ อ่ะฝีมือคุณแม่เป็นไงบ้าง
อือหือ
มีอะไรต้องแก้ไขบ้างพ่อ
อือหือ ไม่ใส่ลงไปนะทำไมถึงอร่อยแต่เนาะ
ใส่มนต์ดำสิ <laughs>
<laughs> ไม่มันตา อะไรนะเป็นเขาลงนะ
อ่าลองไง พูดแบบเอาได้หนึ่งนาทีสองนาทีนะ
เธอมีมนต์ดำถึง ทำให้เพ้อ ใจลอยคอยเธอเออเออเออทั้งเช้าเย็นนะครับผมนะมีมนต์ดำ วันนี้ลงเสน่ห์มนต์ดำคุณแม่อยู่นะครับผม
อ่า
ไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ
<laughs>
วันนี้ฝีมือกับทำกับข้าวนะครับผม
สุดยอดใช่ไหม
เสน่ห์ไปจะวักผัวรักจนตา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 
<laughs> แล้วพรุ่งนี้เราไปหาหลานคงจะยกเลิกใช่ไหม
อะไร พรุ่งนี้ตรง น่าจะเป็นวันอาทิตย์วันนี้วันอะไรวันวันศุกร์
วันศุกร์
อืมมันน่าจะไปวันอาทิตย์
ไปได้ไหม
น่าจะดูก่อนถ้าของมาส่งหมดแล้วก็ไปได้
อืม ไม่แน่ค่ะจะต้องเทปูนเรียกปูนเรียกอะไรอีกนะพอนะจะได้ไปทันหรือได้ไปหรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้ก็ส่งหน้าต่างประตูหน้าต่างใช่ไหม
ถ้าเขาเขาเอามาเขาก็เทพรุ่งนี้เสร็จทีเดียวเลยเด้เพราะไม่ได้ค้างไว้ได้ปูนอ่ะปูนอ่ะซีแพคเทพรุ่งนี้
กระบงกระเบื้อง ไม่ไม่ไม่ประตูหน้าต่างอ่ะ พรุ่งนี้เขาอาจจะมามันจะมาหมดหรือเปล่านะเราก็ลองดูพรุ่งนี้ของลงเยอะนะ
อืม ไม่รู้ อืม หลานก็รอเนาะ
อืมหลานก็รอปู่กับย่าแต่วันอาทิตย์เราก็ได้ของไปให้หลานกินเนาะ
อืม
เราว่าวันอาทิตย์ไปดีกว่า
อืม
หลานก็รอปู่กับย่านะ
บ่ายๆก็ได้ อืม
ปู่กับย่าก็งานเยอะ <laughs> ไม่ใช่เยอะหรอกงานย่าเยอะงานปู่เยอะ
อืม อืม ของมาแล้วก็ต้องจ่ายตังค์เขาเนาะ
อืม อ่ะอร่อยใช่ไหมไปจบคลิปจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจให้ปู่
อืม
สมบูรณ์กับย่าอบด้วยนะคะชีวิตบ้านๆนะย่าอบชีวิตบ้านๆนะคะ บ๊ายบายค่ะทานข้าวกันด้วยกันนะคะ
มาทานข้าวด้วยกันครับ
ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะเราต้องกินแบบประหยัดน้อยประมาณนั้นแหละอะไรประหยัดได้แล้วก็ประหยัดนะคะ แต่ทำไมพ่ออ้วนอ้วน <laughs>
<laughs> อืม
บ๊ายบายค่ะ สามนาทีพอดีเลยนะบ๊ายบายนะคะ